เธอไม่ตาย
มันเข้าโอ้โหเชี่ย
ทุกคนดูทุกคนดู
มี
เธอไม่ตายนะ
อัปเดตวิดีโออีก what the fuck เข้าไป
เจ๊
ตอนนี้ตัว
โอเค
ตายห่า
ได้
เข้าไปค่ะ แต่แล้ว
จริงนะ
ไม่ขึ้นมาเลย ขึ้นรูทอปกันไปเลย
หน้าต่างไฟแตกนะ
ยอมเลยพี่ยอมเลย
เชี่ยเลย
ยอมก็ได้
เรื่องการตายหา
เฮ้ยเหี้ย ยิงไม่โดนเลยสัตว์ โอ้ my
กันได้สวยมากมาร์ตินอส
Op 4 last operator standing.
นี่พี่ดับน็อกคุกกัน
ยิงกับมาโดน พิก กระหลาดตาย พิกมึงเกับตายอ่ะกระหลาด
อีทเฮฟ
โอ้โห
Location has been compromised.
ได้ตัวหนึง
ลีเชียนไล่
ลีเชียนอาริบายนะ
แล้วปั๊บมันจะทำมีดออกมาให้เรา
ถ้าจะล่าลมบอกผม
โดนออก
อะไรวะนะ
ลมเบลมเบเล็ก
เบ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 เข้าเบ รอบ
โคตรโหดเลย
นี่ไงเอาไปเม็ดเดียว
ขาว
สัตว์แม่งพีไฟผมว่ะทุกคนเงียบนะ ดูคิวฟิตดูคิวฟิต อ่ะ ได้ตัว
ไม่ เข้าแล้วนะ
ฮีโร่
ห้องน้ำห้องน้ำโบ
ระบายอยู่แแต่ด้านล่าง คือมันมีโดรนมา
ใช่ใช่ผมยิงแตกแล้ว
ปาละ
เก็บ
ขอโทษขอโทษ
แม่งห้อย อ่ะโดนแฮ็ก นอกคาเฟ่นอกคาเฟ่
มึงก่อนซื้อเวลาเลย
ตายไป
คอนโทร
คอนโทรยังอยู่ที่เดิม
คอนโทรอยู่
โอ้โห อ่ะกูว่าทีมเกชา ไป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  Let's go let's go โบ
Locate and defuse the bomb.
ขอละอย่าใช้ซิกเอวิ่งตรงนี้ได้ไหม
หน้าต่างนี่ใครเป็นคนเปิด
พี่ยิง ตัวอะไรไม่รู้ตายตัวนึง
จริงเหรอ
อยู่ขวามือชาลี
โอ้
พี่บอลแถวประตู เปิดละ
เอาได้
ตายเลย
ไป90 90ดีเทล
90เลยมั้ยโอเคเดี๋ยวผม
โอ้โห
ต้องยืนเดี๋ยวผมยืนข้ามเองอ่ะตรงขาว
ตรงนี้ด้วยนะ
ดอกตรงนี้ด้วยนะ
ได้ค่ะ อันนี้เป็นคันเข้าใช่ไหมพี่กับแล้ว
ตายหาย
หน้าต่างใหญ่เปิดนะ หน้าต่างเกมด้วย
ก็เลยตายทางใหญ่ตายหนึ่ง
มาละ
วิ่งหน้าตั้งประตู อะไรอะ
เป็นประตูเกมเปิดประตูห้องนอนเปิดอย่างเกม
สวย
ฝั่งหน้าต่างโอเค
ดูตีตัวอยู่สวยมาก
ประตูห้องนอนแล้วก็อินล็อกอยู่หน้าต่างเมน โตทั้งคู่เลยทั้งสองตัวเลย
พอตั้งไม่ดี
ล็อกซ้าย
โอ้
สวยพี่
ผมไปแย่งเอง
โอ้ ฝึกเล่นเยเกอร์อยู่ ไอพี่แย่งเอ็ด
อินตี้อินตี้อินตี้อยู่มาห้าเธอไม่เจาะห้ารู เธอไม่อยู่ฝั่งนี้มาห้าเธอไม่อยู่มาห้าเธอไม่อยู่มาห้าอยู่
ทำไมวิ่งเข้าซ้าย
เธอไม่อยู่นี่เธอไม่อยู่นี่แพนตรงนี้เลยแพนตรงนี้เลย เออ defuser drop ตรง ping แพนตรงนี้แพนตรงนี้แพนตรงนี้ ยิงได้
มาห้า
มาห้า ไปแล้วอยู่ฝั่งนี้ เอออีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งไม่รู้
อยู่เซิร์ฟเวอร์เสียง
อยู่เซิร์ฟเวอร์นะ สวยพี่ เดี๋ยวพี่บอยจริงจังหมด อ๋อกั้นหายใจเล่นเหรอ
กันหายใจเล่นอยู่
เล่นกัน
ไนตี้ตัวหนึ่งไนตี้ตัวหนึ่งตัวไนตี้สองตัว VP ตัวหนึ่ง
ตีใช่ปะ
คนบุรีสามอ่ะ
แพนติ้งเลย
แสง
5 seconds to go.
แล้วก็
เชื่อเนี่ย
สวยมาก
เฮ้ยเหลืออีกตัวเหลืออีกตัว
อีกตัวนึงเลยตัวนึง
เหี้ยอยู่ฮอลเวย์ชาวเวอร์
เชี่ยมึงเอาสุดจริง
User left your channel.
พอได้ตาย
พี่มันจะแพนยัง
เฮ้ยโอ้โหเข้า
Last operator standing.
ตัวหนึ่ง
Located a bomb. You know what to do.
เดือดติ
Op 4 last
ตอนดิ้งติ
5 seconds to go.
โอ้
Break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't
So let me
break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never. You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't here to.